สงกรานต์แอฟฉลองวันเกิดย้อนหลังน้องปีใหม่ พร้อมหน้าปู่ย่าภูผามิ้น ค่ะคุณสงกรานต์นะคะก็มากรุงเทพค่ะพร้อมหอบของขวัญนะคะแล้วก็ขนมเค้กมาจัดงานฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องปีใหม่นะคะพร้อมหน้าคุณแอฟนะคะคุณปู่คุณย่าแล้วก็มิ้นท์ชลิดานะคะ แล้วก็มีคุณภูผาด้วยปกตินะคะคุณสงกรานต์เนี่ยจะทำงานอยู่ที่เขาใหญ่เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ช่วงวันเกิดลูกสาวน้องปีใหม่ก็ไม่ได้ว่างมาหาลูกนะคะแต่ล่าสุดค่ะเมื่อคืนวันที่ 8 มกราคมคุณสงกรานต์ก็ได้เดินทางมากรุงเทพนะคะเพื่อเอาของขวัญมาให้น้องนะคะ โดยในภาพนะคะก็เป็นภาพครอบครัวอบอุ่นค่ะคุณสงกรานต์กำลังตัดเค้กให้น้องปีใหม่นะคะโดยมีคุณปู่คุณย่านะคะและคาดว่าหนุ่มภูผาก็มาฉลองวันเกิดกับหลานสาวด้วยนะคะเพราะว่าในภาพมีนางเอกสาวมิ้นท์ชลิดาอยู่ด้วยนะคะขณะเดียวกันนะคะใน IG ของคุณแอฟทักษอรนะคะก็มีคลิปน้องปีใหม่นะคะกำลังเต้นฉลองวันเกิดอยู่เลยค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาของครอบครัวนะคะที่พร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นหัวใจมากๆค่ะเชื่อเลยว่าน้องปีใหม่คงมีความสุขกับวันเกิดนี้มากๆเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะข้อมูลจากกระปุกนะคะ .com ค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะเราจะมีคลิปน้องปีใหม่เต้นให้ดูแล้วกันนะ ค่ะก็ยังไงอย่าลืมนะคะกดติดตามช่องเราเอาไว้นะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
เดี๋ยวคุณตาดุไหมเนี่ย โอ้ย ไปเอามาจากไหนแม่ไม่เคยให้ดูอะไรเลยอ่ะ โอ้โหพี่ทาร่า